เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่า ค่าไฟในการชาร์จรถจักรยานไฟฟ้าเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยเสียค่าไฟกี่บาท คลิปนี้มีคำตอบครับผม เราจะซื้อจักรยานไฟฟ้าทั้งทีนะ เราก็ควรรู้นะครับว่าต้นทุนในการขี่ของเราเนี่ยต่อกิโลเมตรเนี่ยมัน มันมันใช้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็การชาร์จในแต่ละครั้งเนี่ยเราต้องเสียค่าไฟ กี่บาทนะครับ ในเรื่องของการคิดค่าไฟเนี่ย เราสามารถคิดได้สองแบบนะครับ ก็คือแบบที่หนึ่งก็คือคิดจากความจุของแบตเตอรี่นะครับ อันที่สองนะครับก็คือคิดจาก ตัวขนาดโวลต์กับขนาดแอมป์ของตัวอะแดปเตอร์ชาร์จไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนทั้งสองวิธีเลยนะครับ วิธี วิธีแรกนะครับก็คือวิธีการคิดค่าไฟนะครับจากความจุของแบตเตอรี่ เราจะต้องรู้ก่อนนะครับว่าแบตเตอรี่ที่ติดมากับรถจักรยานไฟฟ้าของเราเนี่ยความจุของแบตเตอรี่อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วเราจะหาความจุของแบตเตอรี่ได้จากที่ไหนนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยรถจักรยานไฟฟ้านะครับจะไม่ค่อยบอกสเปคของความจุของแบตเตอรี่นะครับ ส่วนใหญ่จะบอกกับพวกรถยนต์ไฟฟ้าเท่านั้นนะครับ แต่วิธีที่เราจะคิดความจุของแบตเตอรี่ได้นะครับ ก็คือเราจะดูจากขนาดโวลต์นะครับกับขนาดแอมป์นะครับ ซึ่งขนาดโวลต์กับขนาดแอมป์ของแบตเตอรี่เนี่ย ส่วนใหญ่จะอยู่ในสเปครายละเอียดสินค้าของสินค้าทุกๆอย่างทุกๆชิ้นของจักรยานไฟฟ้าเลยนะครับ เราก็เอามาเข้าสูตรครับว่าวัตต์เนี่ยมันจะเท่ากับโวลต์คูณด้วยแอมป์นะครับ อ่า ยกตัวอย่างจักรยานไฟฟ้า Zave Smooth Plus คันนี้นะครับที่ผมนั่งอยู่เนี่ยขนาดของแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ยี่สิบ แอมป์นะครับ เราก็เอา สี่สิบแปด เนี่ยมาคูณกับ ยี่สิบ เลยนะครับ ก็จะได้ เก้าร้อยหกสิบ วัตต์ นะความจุของแบตเตอรี่รถจักรยานไฟฟ้า Zave Smooth Plus คันนี้เนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบ วัตต์นะครับ หรือถ้าคิดเป็น กิโลวัตต์นะครับ หน่วยเป็นกิโลวัตต์เนี่ยก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าหก นะครับ ก็เอาไปหารพันนะครับ เพราะว่า หนึ่งพัน หนึ่งพัน วัตต์นะครับ เท่ากับ หนึ่ง กิโลวัตต์นะครับ ค่าไฟบ้านของเราเนี่ยโดยเฉลี่ยนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณหน่วยละ สี่ บาทนะครับ ตีตัวเป็นตัวเลขกลมๆนะครับ เราก็จะเอา สี่ บาทเนี่ยเอามาคูณกับ ขนาดความจุของแบตเตอรี่ของเรานะครับ ที่เราคิดไว้เมื่อกี้ก็คือ ศูนย์จุดเก้าหก นะครับ เอา สี่ นะครับ สี่ บาทนะครับ มาคูณกับ ศูนย์จุดเก้าหก นะครับ ก็จะได้เท่ากับ สามจุดแปดสี่ บาทนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในการชาร์จไฟจนเต็มแต่ละครั้งนะครับสำหรับรถจักรยานไฟฟ้า Zave Smooth Plus คันนี้เนี่ย เสียค่าไฟไปเพียง สามจุดแปดสี่ บาทเท่านั้นนะครับ อันนี้วิธีที่หนึ่ง ต่อไปวิธีที่สองนะครับ คือการคิดค่าไฟจาก ตัวที่ชาร์จแบตเตอรี่รถจักรยานไฟฟ้านะครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับของรถจักรยานไฟฟ้า Zave Smooth Plus นะครับ เราก็พลิกดูสเปคด้านหลังนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ คือเราจะใช้สูตรเดียวกันครับ ก็คือเอาโวลต์มาคูณแอมป์นะครับ จะเท่ากับวัตต์นะครับ ทีนี้เราพลิกมาดูด้านหลังของ อะแดปเตอร์นะครับ มันก็จะบอกสเปคแล้วครับว่า อย่าง ที่ชาร์จอันนี้เนี่ยสเปคโวลต์นะครับอยู่ที่ สี่สิบแปด โวลต์ถึง ห้าสิบเก้า โวลต์นะครับ แต่ว่าเราจะใช้อะไร เราต้องใช้ สี่สิบแปด นะครับ เพราะว่าขนาดแบตเตอรี่ของเราอยู่ที่ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ตัวเลข สี่สิบแปด โวลต์นะครับ แล้วก็ความสามารถในการชาร์จต่อชั่วโมงนะครับของ แบตที่ชาร์จแบตอันนี้นะครับ ก็คือความสามารถในการจ่ายกระแสไฟนะครับ คือ สองจุดแปด แอมป์บวกลบสองอ๋อบวกลบ ศูนย์จุดสอง แอมป์นะครับ ก็เท่ากับ สองจุดแปด ไอ้ สองจุดหก แอมป์ถึง สาม แอมป์นะครับ แต่ว่าเราจะใช้ สองจุดแปด แอมป์นะครับ อ่า สองจุดแปด แอมป์ สูตรเดิมนะครับ เอา สี่สิบแปด นะครับ สี่สิบแปด โวลต์มาคูณ สองจุดแปด แอมป์นะครับ จะเท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดสี่ วัตต์นะครับ เพราะฉะนั้นความสามารถในการจ่ายกระแสไฟฟ้าของที่ชาร์จอันนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดสี่ วัตต์ต่อชั่วโมงนะครับ ทีนี้เราต้องสังเกตก่อนว่าไอ้รถจักรยานไฟฟ้าของเราเนี่ยเราต้องชาร์จก่อนนะว่า ชาร์จจนเต็มเนี่ยตั้งแต่แบตศูนย์ครับจนเต็มเนี่ยใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับสำหรับคันนี้นะครับยกตัวอย่างใช้เวลาในการชาร์จจนเต็ม เจ็ด ชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอา เจ็ด นะครับไปคูณกับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดสี่ วัตต์ ก็จะเท่ากับ เก้าร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับอ่าเราได้มาแล้วว่ารถจักรยานไฟฟ้าคันนี้เนี่ยเจ็ดชั่วโมงจ่ายไฟไป เก้าร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ เพราะฉะนั้นก็เอา เก้าร้อยสี่สิบ วัตต์เนี่ยมาหาร หนึ่งพัน นะครับ ก็จะได้เป็นตัวเลขต่อหน่วยนะครับ หรือต่อกิโลวัตต์ เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าสี่ นะครับ ก็เอา ศูนย์จุดเก้าสี่ เนี่ยไปคูณกับค่าไฟนะครับ ก็คือ สี่ บาท ดังนั้นนะครับ วิธีนี้เนี่ยเราจะเสียค่าไฟในการชาร์จ สามจุดเจ็ดสี่ บาทนะครับ ก็ใกล้เคียงกันกับวิธีแรกนะครับ มันจะใกล้เคียงกัน อ่าอันนี้ก็เป็นวิธีในการคิดค่าไฟในการชาร์จแต่ละครั้งนะครับของจักรยานไฟฟ้านะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่กำลังหาคำตอบในเรื่องนี้อยู่นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ